สุดปังเอ็มมีแท็กมือทอฟันไอ้นัชชารวมพิธีปลุกเสกบวงสวงกุามารพมรอบสอง หลังจากเดินทางมาร่วมงานเปิดเทวสถานบวงสวงเบิกเนรกุมารพรมโดยคุณฟองเบียรทะตะริมยาสิริเริศนวคุณเจ้าของเทวสถานกุมารพรมอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบรุรีสองสาวเซ็กซี่สตาเอมมี่อมรวรรณศิริกิติลัตและเทาฟันไอ้นัชชาหรือเทาฟันแม็กซิมวนกลับมาเทวสถานกุมารพรมอีกครั้งเพื่อเขารวมพิธีปลุกเสกกุมารพรม โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอลังการงานสร้างของพิธีบวงสรวงและพิธีเบิกเนตรโดยพระอาจารย์ชื่อดังที่เมตตาม,มาร่วมพิธีอย่างขับข้างอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพลเจ้าอาวาสวัดประดูพระอารามรวงตําบลวัดประดูอำเภออัมวาจังหวัดสมุทรสงครามพระคูสมุขคำนวลปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดแก้วเจริญอําเภออัมพาจังหวัดสมุทรสงครามหลวงปู่บุญหลายวัดปุตตะเนียมอําเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ พระมานัสยานสิทโทรหรืออาจารย์ตีวัดป่าเวลุวันจังหวัดนครราชสีมารวมด้วยอาจารย์วันชัยสุพันธ์เจ้าของรายการคุยเฟื่องเรื่องพระทาง FM 9 7 0เมกะเฮิรตกรมประชาสัมพันธ์อาจารย์พิมพ์เศรษฐีมหาลาบอาจารย์เหมราชและอาจารย์ต้นศีศูนย์อาทรศิริอุดมทรัพย์ค่ะ ก็สําหรับพิธีบวงสวงครั้งนี้เรียกได้ว่าเรามาเป็นครั้งที่สองค่ะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยแค่มาร่วมงานร่วมงานอย่างเดียวนะคะแล้วก็ได้ราประมาณคนละไม่กี่วินาทีนะ<ช>เพราะว่าเพลงมันจบตัดไปก่อน<ช>ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคือชีวิตพลิกมากๆค่ะก็ทําให้เอมี่ได้มาเจอน้ององคงอิงได้มาเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาอยู่รายการก่อนใบใครเครียดก็โอ้โหมันตอนนี้ชีวิตคือมันมันเปลี่ยนไปโดยพุ่งกระโดดมากๆจน ตัวเองก็คือจะช็อกแล้วอ่ะแบบรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืองานน่นตอนนี้งานโอ้โห oh, ตอนนี้จากตอนแรกคิดว่าเดือนนี้ว่างสองวันดีใจตอนนี้ไม่ไม่ว่างแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะคือด้วยด้วยด้วยความรักและความศรัทธาที่เรามีมันมันออกมาจากใจแล้วเราแลา้วเราเป็นคนที่เวลาทําอะไรเนี่ยเราศรัทธาคือเราศรัทธาจริงใครจะว่าเรางมงายเราก็ไม่เคยแคร์อยู่แล้วสหรับานเป็นพิธีบวงสวงใช่ค่ะเป็นพิธีบวงสวงก็จะเป็นอ,องค์กุมารพรมนะคะก็ เป็นสีหน้าด้วยเนะอะซึ่งมันยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนก็เป็นแลนด์มาร์กเลยที่สําหรับบางบัวทองค่ะใช่ค่ะของเขาสส่ก็เหมือนกันค่ะจากที่ได้มาลำบาส่งกาบเอมมี่แบบไม่กี่นาทีก็เหมือนกันกลับไปก็คืองานปังมากได้แบบได้รับการทาาทามเล่นภาพยนตร์ื่องลุมทีนี้แล้วก็ได้ละครเข้ามาแล้วก็ธุรกิจต,ต่างๆที่ทําอยู่ก็คือราบลื่นรวมถึงโอกาสต่างๆที่มันได้ยากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เข้ามาอย่างเรียบง่ายแล้วก็ก่อนที่จะมาที่นี่ค่ะก็คือแบบ ถูกหวยด้วยคือฝันเห็นเด็กอะไรยเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแต่ตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะมาบวงสรวงไปพิธีบวงสรวงของพี่กุมารกุมารพรมเพราะว่าไม่เคยมาในเรื่องของแบบกุมารเลยนี่คือครั้งแรกตั้งแต่ครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แบบฝันก่อนแล้วก็เลยซื้อเลขหนึ่งหนึ่งก็คือถูกสองตัวลอตเตอรี่สองใบพอมาถึงปุ๊บก็เลยอ๋อเนี่ยแหละที่เขาว่าฝันเราแล้วเราต้องมาไหว้ที่เนี่ยก็ถือว่าแบบศักดิ์สิทธิ์มากสําหรับคนที่แบบอยากขอโชคขอเลขอะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นขอเด็กก็ได้เงี้ยค่ะ สำหรับคนที่อยากมีลูกใยาจะมใช่ก็มีโอกาที่นี่ได้ค่ะแล้วก็เลยใครชักชวนมาหรือว่าเราเราเริ่มรัทงทจากพี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยเป็นคนชวนมาแล้วเขาเห็นว่าเราอ่ะเป็นสายมูอยู่แล้วก็เลยว่าลองมาที่นี่ไหมเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาปังแลวคือมีแต่ได้กับได้แลก็มันก็ไม่เสียหายเนาะเราก็บอกว่าดีเราก็มาค่ะก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยใช่ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ได้มาเจอพี่ฟองเบียนะคะก็พี่ฟองเบียบอกว่า มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท,ท่านผูกแขนให้เนี่ยฟองเบียขอสามว่าเดือนหนึ่งอขอล้านหนึ่งแต่ปรากฏว่าพี่ฟองเบียว,ว่าเห็นผลภายในสามวันเอมี่ก็เลยให้ผูกแล้วท่านก็ผูกให้เอมี่สองข้างวันเดียวเห็นผลค่ะวันเดียวเห็นผลอันนี้คือไม่อยากให้ไม่อยากให้เชื่อแต่อยากให้มาดูที่นี่เองมากกว่าใช่ค่ะก็ถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรพี่กุมารพรได้ที่นี่เลยค่ะเพราะว่ามีที่เดียวด้วยที่เป็น สีหน้าเนี่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คใหม่สำหรับสายมูเตลูมาเจอกันได้ที่ที่นี่เลยนะคะเขาเปิด24ชั่วโมงนะคะบางบงทองบางบัวทองสําหรับใครที่ไม่รู้นะคะว่าต้องติดต่อยังไงก็สามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะคะก็สามารถคุยกับแอดมินได้มาค่ะเอ็มมี่ว่าปังก็คือปังใช่ค่ะปังนะคะไม่ใช่พังค่ะ้นค่ะขอบคุณค่ะ